นั่งแปะ เหนื่อยอะ ปีนเช็ดตั้งแต่เช้าเลย โอ้ย รื้อในตู้นู้นตู้นี้ออกมาเช็ด เหนื่อยมานั่งแปะคุยกัน คุณ ขอโทษนะ ที่มานั่งคุยคลิปนี้นะ รู้จักคนไหม คนที่พยายามจะปิดกั้นการมองเห็นของคนอื่นเนาะ <laughs> คนเรานี่เนาะ เขาบอกนะว่าคนเราอะปากเสียนะคะ ปากเสีย แล้วก็มันอยู่ที่สันดานเลยนะคะทุกคน มันเอาไม่อยู่นะ คนปากเสีย คนปากเสียนี่ เขาจะฝังลึกอยู่ในสันดานเนาะ เออ คนปากเสียเนาะ ทำยังไงมันก็เสีย เพราะมันฝังลึกอยู่ในสันดานนะ ทุกคนรู้จักไหมว่าคนบางคนอะนะ ระแวง ระแวงคนนู้น ระแวงคนนี้นะคะ บางทีนะ คนที่เขารักกันอยู่ดีๆนะ คุยกันอยู่ดีๆนะ แล้วก็จะมีเหตุการณ์ว่า เกิดสมมติว่าเราไปเข้าใจผิดกับใครบางคนเนาะ เข้าใจผิดกับใครบางคนเนี่ย เขาจะคุยทางนู้นที คุยทางนี้ทีนะคะคุณ แล้วเขาก็จะเปิดใช้โทรศัพท์สองเครื่องคุยอีกคนหนึ่งนะคะ แล้วก็เปิดเสียงนะคะ เปิดเสียงของเราในการสนทนากับเราให้คนอีกคนฟังนะคะ ทุกคนต้องระวังนะ ระวังนะ การสนทนาในโทรศัพท์แล้วปัญหาจะเกิดนะคะทุกคน อย่างคนที่เขาทะเลาะกันนะ เขาโกรธกันนะ แล้วเขามาคุยให้เราฟังเนาะ อย่างคนที่เขาโกรธกันเนาะ เขาผิดใจกันนะ แล้วเขาก็มาพูดให้เราฟังเนาะ คนนู้นก็มาพูดอย่างนี้ ไอ้คนนี้ก็มาพูดอย่างนั้น เราก็เป็นคนกลางเนาะ เราก็รับฟังเนาะ อ่ะ ใครมาอีกอะ เขาก็มาพูดให้เราฟังเนาะ ไอ้เราฟังนะคะ เราก็เห็นใจเนาะ เห็นใจคนฟังเนาะ เราคนกลางเนาะ เราก็ต้องพูดอะไรบ้างเนาะ เออ แล้วคนนู้นก็พูดให้เราฟังอีกนะ คนเราอ่ะ เวลาเขาโกรธกันเนาะ เขาก็จะพูดในสิ่งที่ว่า ฉันน่ะถูก ฉันน่ะดี คนนั้นผิด คนนั้นนั่น เออ พอเรารับฟังทางนี้เราก็เกิดอาการเห็นใจนะคะ เราก็บอก โอ้ มันไม่น่าเป็นไปได้นะ เออ มันไม่น่าเป็นไปได้เนาะ มันไม่น่าโกรธกัน มันไม่น่านั่นนะ เออ ทางนี้ก็จะฟังอีกทางหนึ่งมาพูดให้เราฟังบอกว่า ฉันน่ะอย่างงู้นฉันน่ะอย่างนี้นะเรา ก็ฟังเนาะเราก็บอกเออ ก็น่าเห็นใจเนาะเออ เอาทำไปทำมาคนกลางรับฟังมากๆเราก็พูดไปสิแบบโอ๊ยไปเคลียร์กันเองเนาะเออ คุณสองคนเท่านั้นที่จะรู้เนาะ แล้วคนเราอ่ะเวลาเขาโกรธกันนะ เขาก็อยากจะระบายเนาะเขาก็จะไปพูดเนาะทั่ว แผ่นดินนะเขารู้จักใครเขาก็พูดเนาะว่าเขาโกรธกันคนนั้นผิดคนนั้นถูกคนนั้น <laughs> อืม เออ แล้ว พอเราออกความเห็นเนาะ แล้วพอพูดหนักๆเข้า คนก็อีกคนหนึ่งที่เป็นผู้รับฟังเขาก็โทรมาถามเราบอกพี่คนสองคนนั้นเขาทะเลาะกัน โอ้ยปล่อยก็เถอะเขาก็พอๆกันนั่นแหละไม่งั้นเขาจะทะเลาะกันได้ยังไง เขาก็พอกันแหละปล่อยเขาเดี๋ยวเขาก็ดีกัน เออ และไอ้คนที่โทรมาบอกเราก็โทรไปบอกอีกคนหนึ่ง บอกพี่นี้เขาบอกว่าพี่สองคนพอๆกันเออ พอ ไม่นาน คนที่เขาทะเลาะกันเขาดีกันเออ กลับกลายว่าไอ้คนที่ฟัง กลับกลายเป็น เขาระแวงเรา สิ่งที่เขามาพูดมาคุยกับเรา ต่างคนต่างระแวงเขาเอามาพูดให้เราฟังเนาะเราก็ดีใจนะที่เขาดีกันเนาะเออแล้วเราก็ไม่จะไปยุ่งอะไรกับเขานะ เขากลับมาระแวงเราว่าเราพูดนะเราพูดว่าเขาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะ ระแวงนะ โทรมาถามเราไอ้นี่ ไปพูด <laughs> ว่าเราพอๆกันว่าเออก็ พอๆกันนะเออเราถามไปนั้นเนี่ยไม่ต้อง ไปถามเขานะว่าเรามาถามบอกเอามันก็ต้องถามนะมันก็ต้องพูดนะเออเพราะว่าคนเรา มันไม่ได้นะ นี่แหละค่ะการที่ว่าคนเขาทะเลาะกันนะเขาทะเลาะกันนะก็เหมือนผัวเมียทะเลาะกันนะเออ เวลา เป็นเรื่องสมมุตินะผัวเมียทะเลาะกันนะเออไม่พอใจเมีย เออ เมียไม่อาบน้ำเมียไม่อะไรเงี้ยก็จะออกมาพูดนะเป็นเรื่องสมมุติผัวเนาะโอ้ยมันเหม็นมันนู่นมันนี่เนาะ พอเดี๋ยวเขาเมียล้างเสร็จเขาก็ไปนอนด้วยกันไปดีกันเขาก็ไปหอมกันเนาะเออ เขาก็ไม่เอามาพูด แล้วตอนนี้ บางคนเขาก็พูดไปว่าอ้าวดีกันแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยตอนแรกว่าเหม็นว่าอะไรเงี้ยโอ้ยไอ้คนนอกเนี่ยไปเน่า อันนี้คุยสู่กันฟัง คุยสู่กันฟังขอโทษนะแล้วก็จะฝากนะฝากไม่ต้องระแวงนะไม่ต้องระแวงว่า สิ่งที่คุณน่ะเอามาพูดอะไรกับเรานะที่ว่าตอนที่คุณทะเลาะกันคุณโกรธกันนะคุณเอามาพูดนะฉันไม่ได้ไปพูดอะไรหรอกฉันก็เป็นอย่างเงี้ยถ้ามีอะไรมากันทั้งคู่เลยนะคุณดีกันแล้วนะมากันทั้งคู่เลยนะ มากันทั้งคู่ว่า ถามว่ายายณีพูดอะไรขอโทษทีคลิปนี้ แม่ ผู้พิพากษาผิดตัดสินคดี <laughs> ยังไม่ทันได้ตัดสินเลย อันนี้ ที่เอามา พูดตรงนี้นะเอามาตรงนี้นะเพราะว่า ฝากนะฝากมาพูดนะสำหรับคนสองคนที่ทะเลาะกันแล้วกลับไปดีกันนะ แล้วก็ ให้คิดถึงนะอย่าปิดกั้นการมองเห็น <laughs> ให้ดีให้เด่นแค่ไหนนะ คนเรานะมาปากมันเสียคนมันเคยได้นินทากันเนาะมันเคยได้ทะเลาะกันเนาะ ถึงอย่างไงนะคะคุณให้กลับไปดีกันนะอยากให้คุณสองคนนะทนุถนอมกันเอาไว้นะคะไม่ต้องไปสนใจคนนอกนะคะไม่ต้องไปสนใจคนนอก ไม่ต้องมาสนใจว่า สิ่งที่พวกคุณมาละลายมาละลายมาวางไว้ตรงนี้มาทิ้งเนี่ยเขาในสมองนะคะไม่มาจดมาจำหรอก เขารู้ว่าสันดานพวกคุณเป็นยังไงนะคะคุณได้ถึงได้ทะเลาะกันเนาะ ไม่ต้องระแวงนะคะไม่ต้องระแวงว่า อุ้ยพูดกับยายนีมันเยอะแยะนะคะเดี๋ยวยายนีก็ไปพูดมันไม่ได้พูดกับเราคนเดียวเนาะมันพูดไปหมดคนเวลามันทะเลาะกันนะมันโกรธกันนะมันก็เอาไปพูดนะ แล้วพอดีกันแล้วกลัวไม่กลัวทำไม ไหนๆพวกคุณก็เป็นอย่างนี้เนาะไม่กลัวทำไมเนาะแล้วเราก็ไม่ได้ไปเจอพูดคุยกันเยอะแยะนะ เราก็ไม่ได้ที่จะไปนั่ง มีเรื่องสนทนากันแต่เรื่องนี้เนาะไอเราก็ มีอะไรทำของเราเยอะแยะเนาะแล้วมันจะอยากจะฟังนะไอ้เรื่องคนทะเลาะกันแล้วเอามาระบายแถวนี้เนาะมันก็เหมือนเอาขี้มาเฟี้ยงบ้านเรา มาลกสมองเราเนาะ เนี่ยแหละการเห็นใจคนแล้วก็ นั่งรับฟังกันเนาะฟังแล้วเราก็ต้องพูดสิ เราก็บางทีเราเขาพูดน่าเห็นใจอะน้ำหูน้ำตา เขาน่าสงสารอะเราก็บอกโอ้ไม่น่าเป็นไปได้เนาะเห็นรักกันดีๆอยู่ด้วยกันเนาะ แล้วทีนี้ บอกให้เขาไปเคลียร์กัน ดีกันซะทุนสองคนปัญหามันก็อยู่ที่สองคนเนาะพอเขาดีกันเขาระแวงเราเนาะเขาก็ไปพูดเนาะ ก็ถามกันไปถามกันมาคุยกันไปคุยกันมา <laughs> วันหลังน่ะ บ้านน่ะอยู่ตรงนี้ ยังไงเดี๋ยวก็มาถามนะแต่มาอย่ามาทีละคนนะมาทั้งคู่เลยนะมาถามเลยว่า พี่นีพูดอะไรพี่นีพูดอะไรเนาะมาเลยไม่กลัวไม่กลัวนะคะเพราะว่าเป็นคนที่แบบ พูดอะไร จะพูด ตรงๆ พูดโป้งๆ พูดออกไม่มานั่งนินทาไม่มานั่งตอแหลไม่มานั่งใส่ไฟคนนู้นใส่ไฟคนนี้มานั่งนินทาเป็นคนไม่นินทานะไม่นินทาคน ถ้ามันเกะกะฝังลูกตามันเป็นคนยังไงนะจะพูดเลยนะเป็นคนพูดอย่างนี้นะเพราะว่าขี้เกียจนะคะเพราะว่ามนุษย์เนี่ยมันเขาหมดสมัยแล้วนะคะที่มานั่งนินทากันนะที่จะมาสวมหน้ากากใส่กันแล้วก็จะมานั่งพูดว่า อีนู่นเป็นอีนี่อีนี่เป็นอย่างนั้นนะว่าทุกวันเนี่ยอีนี่เขาอยู่กับตัวเขาเขาดูแลตัวเขาเขา เอาเวลามานั่งขัดถูบ้านนะมานั่งคิดคอนเทนต์ทำ YouTube นะ อย่างเพื่อนๆ YouTube นะที่เรา สนิทสนิทกันนะ รักๆกันนะทุกวันเนี่ยเพราะอะไรที่ว่าไม่ค่อยเข้าไป เข้าไปเนาะเข้าไปเวลาเพื่อนๆขึ้นไลฟ์นะเพราะว่า ไม่รู้ว่าเราจะเข้าไป ยังไงเนาะเพราะว่าเขาไม่ชอบเราอ่ะคนไม่ชอบเราอ่ะคุณ ชอบแฝะเราอ่ะแฝะว่าอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย ว่าเรา ผ่านมาได้ก็เพราะว่าคลิปปัง คุณมีคลิปปัง คุณถึงได้ผ่านอย่างพวกเขา ขึ้นไลฟ์กันเกือบเป็นเกือบตายฝ่าจะได้ผ่านน้ำพักน้ำแรงอันนี้เราพูดว่ากันไม่ได้นะคะทุกคน อย่างที่ว่าพี่นีมีคลิปปังก็เพราะว่าพี่นี คนเขาดูนะคะคนเขาก็ดูบางคลิปพี่นีก็ไม่มีคนดูนะเราก็ต้องคิดว่า คลิปไหนนะคะคลิปไหนสไตล์ไหนที่คนดูเนาะคนเขาดูอ่ะเขาแวะมาดูอ่ะถ้า เกิดว่า เขาดูแล้วเขาเหนื่อยเขาก็ไม่ดู เราก็เอามาเปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะเราอย่าไปพูดแล้วพี่นีก็มีคลิปปังแค่2คลิป <laughs> แค่คลิปเดียวนะมันก็อาจจะเป็นคนดูนะเขาตัดสินเนาะไม่ใช่ว่า พี่นีขี้เกียจนะ ทำ YouTube แล้วก็ผ่านนะไม่ใช่ว่าโอ้ยแกฟุกแกนั่นเนาะ แกอย่างงู้นแกอย่างนี้ อันนี้เราไม่ได้พูดถึงเพื่อนใน YouTube ทุกคนนะ คนดีๆมีเยอะนะ แต่คนที่แบบว่า รักพอกันนะ ที่ว่าเราก็พยายามนะ พยายามพี่ณีก็เป็นคนที่มีเหตุผลนะ พยายามนะ พยายามที่ว่าเข้าไปช่วยกันเนาะ น้องๆ หลายๆ ช่องนะ อยากให้ผ่านเนาะ อยากให้ผ่าน บางคนเขาแค่เล่นๆ นะคะ เขาไม่อยากผ่านนะ เขาบอกว่าเขาทำเล่นๆ เมื่อคุณทำเล่นๆ เราก็มีอะไรต้องทำนะ เราก็ไม่เสียเวลานะ เราก็ไม่เสียเวลาเข้าไป เพราะเราเข้าไปเราก็ต้องอยู่ด้วยเป็น 10 นาที 20 นาที อย่างต่ำสุดก็ 5-6 นาทีนะ ต้องไปกดหัวใจกดอะไรให้นะคะทุกคน เพราะอยากช่วยกันให้ผ่านนะ ให้ผ่านการทำ YouTube เนาะ บางคนก็แค่ทำสนุกสนุก สนุกสนุก เราก็ไม่มีเวลาเนาะ ที่จะเข้าไปสนุกด้วยเนาะ เราก็การทำอะไร เราก็จะทำให้มันจริงๆ จังๆ นะทุกคน อันนี้ก็ฝากถึงหลายๆ คนนะคะ ทุกคนที่ว่า ที่คิดลบ <laughs> คิดลบนะคะ ทุกคนไม่ดีนะคะ ทุกคน เมื่อเราทำ YouTube เราก็ต้องเปิดใจฟ้างๆ เนาะ เปิดใจฟ้างๆ ว่า เราทำหน้าที่ของตัวเองอะ ทำหน้าที่ของตัวเอง ไม่ต้องไปดูคนอื่นเขา ไม่ต้องไปดูว่าอีนั่นมันเป็นอีนี่ อีนี่มันเป็นไอ้นั่นนะ ไม่ต้องไปแฝะกันนะ การทำ YouTube เนาะ เพราะว่าเรามาเจอกันนะคะ เรามาจูงมือจูงไม้กันขึ้นนะคะทุกคน แล้วต่อไปเราก็ไปหา FC เอาเองนะคะ คุณทำคอนเทนต์อะไร คุณทำเกี่ยวกับอะไร แล้วเขาก็จะมาดูคุณนะคะ ไม่ใช่ว่าไปโทษคนนู้นคนนี้ว่า โอ้ย แกมีคลิปปังหรอก แกถึงได้ไปอย่างนั้นนะคะทุกคน เพราะบางทีบางคนก็จะพูดว่า ทำเหมือนแกไม่ได้หรอก ไปนั่งร้องห่มร้องไห้ หอบร้องไห้ตามนู่นตามนี่นะคะ อันนี้มันไม่ใช่ว่าเราจะมานั่งร้องไห้ทุกคลิปนะคะทุกคน <laughs> ฝากนะคะ ฝาก <laughs> พูด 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 พูดไป สวัสดีค่ะ ขอโทษทีนะคะ ขอโทษนะคะ